สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ เป็นยังไงกันบ้างปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ย คงจะได้เริ่มต้นทำงานกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ตื่นเช้ามามีคำถามจากน้องที่ในมหาลัยที่เคยรู้จักกันนะคะ ถามว่าวิธีการในการดาวน์โหลด เอกสาร PDF จากเว็บไซต์ anyflip dot com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่แชร์เอกสาร PDF ให้เราสามารถเลือกดาวน์โหลดหรืออ่านนะคะ เอกสารบางชิ้นเนี่ยเขาจะดาวน์โหลดได้ แต่ว่าบางชิ้นไม่อนุญาตให้ดาวน์โหลดนะคะ น้องคนนี้เขาอยากได้เอกสารชิ้นหนึ่งที่มันดาวน์โหลดไม่ได้ ตั้งค่าดาวน์โหลดแล้วก็ดาวน์โหลดไม่ได้นะคะทำยังไงเอ่ย ไปค้นหาวิธีการมาให้นะคะ จริงๆดิฉันไม่เคยดาวน์โหลดเอกสารพวกนี้เลยนะ มาเปิดดูจะไปเจอเนื้อหาเกี่ยวกับวิธีการดาวน์โหลดที่ GitHub github dot com ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่มี Open Source ก็คือโปรแกรมฟรีหรือว่าโค้ดสคริปต์ต่างๆนะคะ ให้เรามาเลือกศึกษาหรือดาวน์โหลดไปใช้งานอ่ะตัวนี้โปรแกรมที่ใช้ดาวน์โหลดชื่อว่า Anyflip Downloader นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์หน้าเว็บ GitHub นี้ให้นะคะ เผื่อมีคนไปศึกษาเพิ่มเติมต่อนะคะ วิธีการในการดาวน์โหลดของเขานะ เราลากลงมา นี่จะเป็นชื่อนะดาวน์โหลดของเขานะคะ วิธีการติดตั้ง installation นะมาที่นี่ค่ะ นี่ go install go for install ไปที่ go to ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองดาวน์โหลดมา คลิกดาวน์โหลดค่ะ ดาวน์โหลดตรงนี้เนื่องจากว่าโปรแกรมนี้มัน support กับหลายระบบปฏิบัติการมีทั้ง Windows มีทั้ง Mac เนาะมี Linux ด้วยนะคะ ดิฉันก็เลยจะเลือกให้ตรงกับระบบปฏิบัติการที่ตัวเองใช้อยู่ก็คือ Windows นะคะตัวนี้เลย เดี๋ยวมาเลือกดาวน์โหลดตัวนี้ไปใช้ กดคลิกค่ะ และเลือกดาวน์โหลดนี่ได้ดาวน์โหลดทดลองใช้มาละ กดเซฟเลย แต่ทำให้ดูอีกรอบนะคะ เซฟดาวน์โหลดเสร็จ มาติดตั้งก็ดับเบิลคลิกมาธรรมดานี่แหละวิธีการติดตั้ง อ่ะติดตั้งไปเรื่อยๆ กด next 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 ไปเรื่อยๆเลยค่ะ โปรแกรมชื่อ Go อ่ะในตอนติดตั้งอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวที่เวลาที่เหลือเราก็ลองมาไล่อ่านเพิ่มเติมดูในเอกสารว่าเอ๊ะเราติดตั้งเสร็จเราจะทำยังไงต่อนะคะ กด back มาดูซิ หลังจากติดตั้งนะคะ เขาก็จะมีวิธีการบอกว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะมาที่หน้านี้ หลังจากติดตั้งถ้าเป็น Linux Linux ถ้าเป็น Linux หรือ Mac นะคะอ่า Linux หรือ Mac ก็จะวางโค้ดนี้ลงไป ใน Terminal นะถ้าเป็น Windows อย่างดิฉันเองเนี่ยก็จะวาง สคริปต์ตรงนี้ลงไปใน PowerShell เดี๋ยวเรามาดูนะ หลังจากติดตั้งเสร็จหรือยัง โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วค่ะ กด finish อ่ะ หลังจากนั้นเรามาที่นี่ค่ะ วิธีการ set up ของเราที่ Windows นะคะ ดิฉันเป็นระบบปฏิบัติการ Windows ดิฉันจะคัดลอกคัดลอกสคริปต์ตรงนี้มา เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ Open PowerShell Open PowerShell มาตรงนี้ค่ะ ตรงปุ่ม Start แล้วก็ Search กล่อง Search เนี่ย กดมาที่ Windows PowerShell ถ้าไม่เจอนะคะ ให้พิมพ์เอาก็ได้นะ พิมพ์อย่าง W I N Windows อย่างนี้มันจะขึ้นมาให้ กดมาปุ๊บ เสร็จแล้วเอาสคริปต์เมื่อกี้วางลงไป Ctrl V กด Ctrl V กด Enter ค่ะ รอสักครู่ มันก็จะเริ่ม ไม่เข้าใจเหมือนกัน คงจะเป็นการเริ่มติดตั้งอะไรระบบปฏิบัติการอะไรของเขาหรือเปล่า มันคำแนะนำเป็นภาษาอังกฤษนะอาจจะยากนิดหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นวิธีการใช้งานติดตั้งเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะ set up อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว วิธีการใช้งานมาที่นี่ค่ะ Usage นี่ ตรงนี้เลยคัดลอกตรงนี้ก็ได้ อ่ะ คัดลอกตรงนี้มาเปิดมาที่ Ctrl V วางลงไป อันนี้คือวิธีการในการดาวน์โหลดแล้วนะ ตรงนี้จะเป็น ยู อาร์ แอล ของหนังสือที่เราจะดาวน์โหลด ลบออกก่อน อ่ะ ที่อยู่ในเครื่องหมายปีกานี้นะคะ ลบมาแค่นี้ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ ยู อาร์ แอล ของเอกสารนั้นๆที่เราต้องการอย่างตัวนี้เนาะ เราคัดลอกมาค่ะ คัดลอกมาเอาแค่นี้ เอาก่อนเครื่องหมาย เอ่อ question mark เนี่ย drag ไป เอามาแค่นี้พอ หลัง question mark นี่ไม่เอาเลยนะคะ คัดลอกมาแค่นี้ เสร็จแล้วก็เอา ยู อาร์ แอล ที่ได้เมื่อกี้มา กด Ctrl V วางลงไปค่ะ และก็กด Enter ค่ะ มันก็จะเริ่มทำการดาวน์โหลด เดี๋ยวเรามาดูว่า เอ่อ หลังจากทำงานมาเสร็จมันได้จริงหรือเปล่านะคะว่า anyflip dot com ตัวเนี้ยถูกดาวน์โหลดมาด้วยโปรแกรม Anyflip Downloader มาไหม อ่า เขาบอกว่า converting to PDF เสร็จแล้วนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ มันก็จะอยู่ที่ไหนเอ่ย มันก็จะอยู่ที่โฟลเดอร์นี้เลย นี่นี่นี่ C user asus มาลองดูซิ dir ดีนะพอมีความรู้คอมพิวเตอร์ติดมาบ้าง จำจำได้สมัยเรียนดอสน่ะ หน้าจอดำๆแบบนี้ <laughs> เดอคือการดู ดูโฟลเดอร์ ดูไฟล์ต่างๆ พอมีความรู้อยู่บ้างนะคะ <laughs> user เห็นไหม นี่ไง นี่ชื่อเอกสารที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้เจอละ เราก็ไปเปิดแล้วก็ใช้งานได้เลย เดี๋ยวเราไปเปิดดูเนาะ ผ่าน Windows C Drive C User เอ่อ ASUS อ่า เครื่องตัวนี้เป็น ASUS อ่า นี่ไง เปิด เนื่องจากเป็น PDF เราก็เปิดผ่านเอกสาร PDF ตัวนี้ Acrobat Reader หรือ Foxit ก็ได้นะ มาแล้วจ้า มาแล้ว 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 ใช้ได้แล้วนะ เป็น PDF เลย เอาละ ใครกำลังมองหาวิธีการในการดาวน์โหลด anyflip dot com นะคะ ลองเอาไปเลือกใช้ดูนะ ถ้าติดปัญหานะคะ เอ่อ คอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะคะ ดิฉันยินดีเต็มที่นะคะ สุดท้ายนะคะ ดิฉันเป็นแม่แมว มีแมวจรเกือบร้อยชีวิตอยู่ที่บ้านนะ ถ้ายังไงขอติด คิว อาร์ code นะคะ สแกนช่วย ช่วยสแกนนะคะ ให้กำลังใจ สิบ บาท ยี่สิบ บาท ตามเห็นสมควรนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะ วันนี้